สวัสดีครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับกับรายการ
ครับ สุมหัวเล่าบอล
สุมหัวเล่าบอล
อ่ะอีพีเทปที่สี่
เทปที่สี่ เทปที่สี่กันแล้วนะฮะ
มากันเร็วนะเทปสี่เนี่ย
ครับ
อืม
โอ้เร็วกันจริงๆเลย มาถึงสัปดาห์นี้ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราบุกไปเยือนสุโขทัย
อืม
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเครียดอยู่แล้วแหละ เพราะบ้านเขาเนี่ยถือว่าเขาเล่นเก่งมากและแฟนบอลเขาก็ค่อนข้างจะสุดยอดมาก
หน้าตา อ่าครับ
อ่ะก่อนเกมก็มีกระแสกันนิดหน่อย
อืมมีบัฟมีบัฟนะฮะ
อ่ะก็
มีบัฟกัน
หอมปากหอมคอตามกระแสแฟนบอล
อ่า ครับ
แฟนบอลสมัยใหม่นะฮะ รูปเกมออกมา โอ้โห
สู้กันสู้กันได้ดีสู้กันได้มันมาก
อืม ครับ
อ่า
แต่ผลสกอร์ไม่ค่อยเป็น
ก็
ไม่ไม่มันเท่าไหร่
ที่น่าพอใจสักเท่าไหร่
ก็ต้องเรียกว่าเขาคมกว่าแหละ
อืม
ดูรูปเกมแล้วคิดว่าเป็นไงบ้าง
โอ้ลูกเกมในวันนั้นเราเสียประตูไปก่อน
ครับ
อืม
แล้วก็ได้คืนจากพิพัฒน์
อ่า
อืม
แล้วก็ยังเสียเร็ว
เร็วมาก
เสียเร็ว
อ่าในครึ่งแรกก็ยังเป็น สองหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ครึ่งหลังสุโขทัยทำเกมมาก็เป็นสามประตูต่อหนึ่ง
อืม
เราไล่ในช่วงท้ายเกมเป็น
อืม
สามสอง คิดว่าโมเมนตัมน่าจะมาทางเรา
อ่า
อ่า
กลายเป็นไหลเป็นห้าประตูต่อสอง
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรา
เปิดเกมแรก
เปิดเกมแรกมากเกินไปทำให้หลังโล่ง
ครับ อืม
เรา
ก็
เอามิดฟิลด์ตัวรับออก
อ่า
อ่า
เพื่อเพิ่มแนวรุกเข้าไป
ส่งเจ้าเบิร์ดนารากรนะครับ
อ่า
มาแทน
ทำให้
อืม
เกมดุเดือดขึ้นแล้วแล้วโดนสวนกลับ
อืม
ครับ
ค่อนข้างที่หลังเราจะล้านิดนึง
อืม
ก็เป็น
เราบีบบทมาทั้งเกมแล้วนี่
ใช่ครับ
ใช่ ก็เป็นธรรมดานะฮะ เพราะว่าถ้าคุณเปิดเกมบุกใส่เขาเนี่ย ถ้ายิงไม่ได้ก็โอกาสโดนสวนเป็นธรรมดา อันนี้เป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอล
อืม ครับ
ครับ
สกอร์อาจจะเกิดขึ้นจากความคม
ไหล อ่า
แต่ว่านักเตะเราสู้
ครับ
สู้ทุกคน
อ่า
อืม
อ่าเรื่องสกอร์เป็นแค่ผลนิดๆหน่อยๆแต่สาม
นั่นแหละคือ
นะ
แต้มเหมือนเดิม
อ่าใช่
เออ นะแต่ผมว่าอย่าเพิ่งไปตกใจอะไรกับมันมาก
นะครับ
เพราะว่าเหมือนกับฟุตบอลทั่วๆโลกทั่วไปอ่ะก็คือเราจะสังเกตว่าพอทีมฟุตบอลที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆ
ครับ
ครับ
แล้วฟอร์มเขาดีเขาจะดีต่อเนื่อง
อืม ใช่
อืม
มาถึงจุดจุดหนึ่ง
อย่าให้เป๋
ที่เขาแพ้เป็น
ใช่
พอเขาแพ้เป็นแล้วเขาก็จะแพ้ไปเรื่อย
อ่า
อืมยาวนะครับ
ๆครับ
เออหรือแต่
อย่างพิษอ่าปีที่แล้ว
อ่า
พิษโลกร้อยเอ็ดนะครับก็ช่วงแรกก็ชนะ
อ่า อืม
กระหน่ำเหมือนกันแต่พอโดนไปสักนัดหนึ่งก็เป๋
อ่าใช่ อ่า
สุดท้ายก็ตกชั้น
แล้วก็แรงสุดๆอย่างอ่างทอง
ครับ
อ่า ที่มาแรงมากๆเนี่ย
แต่ที่น่ากลัวคืออาถรรพ์อันดับสามแชมเปี้ยนลีก
อ่า
ครับสุโขทัย
สุโขทัย
ก็เดี๋ยวรอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่บอกฮะ
นะฮะ
สามนัดแรกเท่านั้นเองยังไม่มีอะไรที่ชี้ชัดๆได้มากนัก
ครับ
เพราะอย่างทีมเต็งทั้งหลายเขาก็เป๋เหมือนกัน
อืม นะฮะ
ครับก็ยัง
อ่า
อย่างเพื่อนตำรวจแอร์ฟอร์ส
ได้แต้มไม่มากสักเท่าไหร่
อืม
ก็
แอร์ฟอร์ซกับสมุทรสงคราม
นะ
ใช่ครับ
ดีไม่ดียาสูบนะฮะ ท้ายตารางไปก่อนนะสุดซอยแทง อ่ะ
อดีตโค้ชของเรานะครับ
อ่ะก็มาว่ากันแล้วก็หลังจากจบเกมเกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของตารางการแข่งขันถึงสองเหตุการณ์ด้วยกัน
อืม
โอ้โห
ครับ
อ่ะแล้วว่ากันด้วยเรื่องราวของ
รายการช้างเอฟ
เอฟเอคัพก่อนดีกว่า
เอ ครับ
ไอเอฟ
ใช่ครับ
ปีนี้เราเปลี่ยนเป็นช้าง
เอครับ
เอฟ เอ ครับแล้วครับจากมูลนิธิไทยคมช้างเอ่อ
นะฮะ
เอฟ เอ ครับมาเป็นช้าง
ใช่
เอฟ เอ ครับ
นะฮะเป็นผู้สนับสนุนเจ้าใหม่ครับ
อ่าก็เรียกว่า ก็ได้รางวัลกันมากขึ้น
อืม
น่าจะทำให้ทีมต่างๆนี่กระปี้กระเป๋ากันมากขึ้น
ครับ
ครับ
อืม
แต่มันก็มีปัญหาเรื่องของตารางฟุตบอลไทยนะ
อืม
รู้สึก
ทุกปีเป็นอย่างนี้แหละ
มีการเปลี่ยนกันบ่อย
เบียดกันเหลือเกิน
คือแฟนบอลที่จะจองตั๋วเครื่องบินนี่ไม่กล้านะ
อ่า
ไม่กล้า เหมือนวัดดวงเลยแหละนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในในวันที่จะลง
ต้องวัดกันนัดต่อนัดกันทีเดียว
ใช่
นะแต่นี่คุณจะได้จองตั๋วไปดูบอลคุณอาจจะได้จองตั๋วไปเที่ยวแทน
หรือไม่ก็เสียตังค์ฟรีนะครับ
อ่ะก็ว่ากันไปอ่ะเริ่มต้นก็คือเราจับฉลากรอบแรก เอฟ เอ คัพปีนี้เจอกับประจวบ
อืม
ดิวิชั่นเดียวกันกับเรา
อ่าซึ่งถือว่าเป็นจะบอกว่าง่ายก็ไม่ได้ง่ายแหละเอฟ
ใช่ครับ
เอคัพมันฟุตบอลล้มยักษ์
ครับ ใช่
อ่าเราก็เตรียมตัวกันแล้ว
อืม
วันพุธนะฮะสุดท้ายวันอังคาร
อืม แต่ โอ้มีข่าวออกมา
อ่ะเริ่มต้นจากตอนเช้าก่อนตอนเช้าก่อนมีการแจ้งมาบอกว่าจะมีการยกเลิก
แจ้ง อืม
อืม
ทำให้เราชนะบาย
ใช่
อ่าพอบ่ายๆหน่อยนึงก็มีข่าวอีกกระแสหนึ่งบอกว่าไม่ได้บายนะ
อ่าขอขอเลื่อน
แต่เลื่อนวันแข่งใช่
อ่า
ขอเลื่อนไปเตะ อ่า ในสุดสัปดาห์ช่วง ฟีฟ่า
ฟีฟ่าแมตช์เดย์
แมตช์เดย์
ครับผม
ซึ่งจริงๆคือเลื่อนได้นะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นการตกลงพร้อมใจกันทั้งสองทีมแล้วก็สนามพร้อม
อืม
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่าแต่สุดท้าย
มาถึงช่วงเย็น
อ่าช่วงเย็น
ก่อนที่อัดรายการนี้เอง
อ่ะ
อ่า
นะฮะ
เป็น
ก็มีกระแสข่าวมาอีกว่า อ่า ทางสโมสรเราสนามไม่ว่าง
ไม่ว่าง
อ่า
นะครับ สนามไม่ว่างก็เลยขอยืนยันแข่งวันที่สี่เหมือนเดิม
ขอให้ประจวบจัดทีมมาแข่งวันที่สี่เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่งทางประจวบ
ก็ไม่สะดวกนะ ใช้คำว่าไม่สะดวก
ไม่ไม่พร้อมที่จะลงมาวันที่สี่นี้จึงขอแพ้บาย
ครับ
ขอแค่บายก็เรียกว่าเราผ่านเข้าสู่รอบสองไปได้แบบไม่เหนื่อย
อืม อัตโนมัติ นะฮะ
อ่าแบบไม่เหนื่อยก็เดี๋ยวรอดูรอบต่อไปเราจะเจอใครนะ
อ่า ครับ ต้องชื่นชมการทำงานของสโมสร ที่ทำให้เราไม่เหนื่อยในนัดนี้
ก็เรียกว่าอาจจะมีหลังไมค์กันบ้างนิดหน่อย
ครับผม
ครับผม
ก็ว่ากันไปนะฮะเอามาถึงกลางอีกหนึ่งคู่ที่มีการสลับปรับเปลี่ยนกัน
อืม ครับผม
นั่นก็คือนัด
เกมที่ภูเก็ตจะบุกไปเยือนไทยฮอนด้า
อ่า
ครับ
นะครับ
สนามของไทยฮอนด้าเขาแจ้งมาว่าเขาไม่พร้อมที่จะใช้งาน
ซึ่ง
อ่า เนื่องด้วย อ่า รู้สึกปีนี้จะไปใช้สนามของเทโร
ใช่ครับ
นะฮะ ครับ
ก็ตารางชนกัน
อืม
ตารางชนกับเทโรเขา
อ่า อ่าเขา
ก็จึงขอให้
อ่า
เรามาเป็นเจ้าบ้าน
นะ
อ่า
ก่อนในเลกแรกนี้
ครับเป็นการสับสับทีมเหย้าทีมเยือนก่อนนะฮะ
อ่าซึ่งก็กลายเป็นข่าวดีของแฟนๆบอลภูเก็ต
โอ้ เราจะได้ชมเกมในบ้าน
สามนัดติด
โอ้โห
ใช้คำว่าเกือบห้านัดดีกว่า
สาม
ใช่ครับ
เกือบ
นะฮะ เพราะว่าหลังจากที่เราเปิดบ้านรับการเยือนของปตท
กัน อ่า
ไทยฮอนด้าแล้วก็อีกทีหนึ่ง
อ่า
พัทยา
พัทยานะครับ แล้วเราก็ไปเยือนแอร์ฟอร์สนะ
แอร์ฟอร์ส
อืม
ครับก่อนที่กลับบ้านมาสองนัดติด
นัดเดียวเท่านั้น ใช่
อืม
นะครับเจอกับทีม
ครับ
ปะทูคะนอง
ปาทูคะนอง
อ่าฮะ
แล้วก็ประจวบ เอฟ ซี
อ่าไม่ใช่สุอ่าเชียงใหม่ก่อนเชียงใหม่แล้วก็บุกไปเยือนประจวบนะฮะก็เรียกว่า
อ่า เชียงใหม่นะฮะ อืม
อิ่มเอมสองเดือนสองเดือนที่อิ่มเอม
เป็นข่าวดีของแฟนบอล
ครับ
นะ
และก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้โกยแต้มกัน
อ่า
ครับผม
แล้วก็ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนัดปตทที่จะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้นะฮะถ่ายทอดสด
ครับ
ถ่ายทอดสดครับ
อืม
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าถ่ายทอดทำไม
นะฮะ
ก็ ก็ต้องเขาเรียกว่าเห็นใจคนที่อยู่ต่างจังหวัดดีกว่านะฮะ
เออ
แฟนบอลภูเก็ตมีทั่วประเทศตอนนี้
ครับ
ครับแฟนบอลก็อยากจะได้นัดถ่ายทีมเยือนมากกว่าไม่ได้ไปเดินไปทางไปดูก็นะ
อ่า นะ เดี๋ยวยังไงยังไงก็ขอร้องทางทูหน่อยนะ
นะครับ
เห็นใจพวกเราหน่อยนะครับ
ครับผมก็นะแต่ว่าดีใจกับแฟนๆปตทนะฮะได้ดูถ่ายทอดสดเพราะแฟนๆปตทช่วงนี้เขาก็เยอะเหมือนกัน
ครับ อืม
ใช่ครับ
อ่าฮะก็เรียกว่าเกมน่าสนใจ
ครับ
อ่ะพูดกันถึงเรื่องของตารางคะแนนกันหน่อยไหม
อืม
อืมภูเก็ตเรา
ตาราง
อยู่ อยู่อยู่กลางตารางแล้วล่ะตอนนี้
เอ่อ
เป็นยังทีมเป็นมีเลขตัวเดียวอยู่
นะฮะ อืม
อืม
หนึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
มีหนึ่งอยู่สองตัวเลยฮะ
ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกกันไป
ครับ
เมื่อช่วงที่แล้วบอกว่าอย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรกับตารางคะแนนช่วงนี้มากนะ
ใช่นะครับ เพราะมันเพิ่งเริ่มการแข่งขันเองนะฮะ
อ่า
เพราะหัวตารางก็เป็นแค่ทีมเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
ที่เหลือก็แต้มไล่ๆกันทั้งนั้นเจ็ดแต้มก็ตั้งสี่ทีมห้าทีมอยู่
อืม
อ่า
ครับที่เหลือก็มาแต้มติดๆกันแล้ว
แล้วก็
ใช่ ถ้าสุดซอยชนะสักนัดหนึ่งก็ขึ้นมากลางตารางแล้วแหละนะฮะ
ครับก็ขึ้นมากลางตารางเหมือนกัน
ครับผมก็มันจะเป็นปกติประมาณสักสี่ห้าหรือเจ็ดแปดนัดแรกเนี่ยซึ่งคะแนนจะไม่ไล่กันเท่าไหร่ยกเว้นจะมีทีมไหนโดดเด่นขึ้น
ครับ
เราจะไปเช็คกันอีกทีตอนที่โปรแกรมผ่านไปหนึ่งในสาม
มา หนึ่งในสาม
อืม
หนึ่งในสามนี้จะเห็นชัดเจนมาก
หรืออีกป้ายหนึ่งก็คือป้ายสิบนัด
ครับ อืม
อืมอ่านั่นแหละครับ
ป้ายสิบนัดเนี่ยอาจจะเริ่มมีมีโซนมีโซนมีโซนให้เห็น
เห็นเห็นแววละ
มี
แล้ว
เริ่มแบ่งโซน
โซน
อ่ะ
โซน เอ่อ เลื่อนขึ้นชั้น กลางตาราง
อ่า
แล้วก็หนีตกชั้น
อ่าแต่พอไปถึงหนึ่งในสามก็ประมาณนัดที่สิบสี่สิบห้า
นะฮะ ครับ แต่ว่าปีที่แล้วแปลกนะ
แถวๆนั้น
มีโซนเลื่อน ลุ้นเลื่อนชั้นกับหนีตกชั้น
มีตกชั้น
อ่ามีสองโซนเท่านั้นเองไม่มีกลาง
นะไม่มีกลางตารางนะฮะ
นะไม่ไม่มีโซนแบบพวกสบายๆนะปีนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตารางการแข่งขันมันจะดูเดือดมาก
ตาราง
และที่สำคัญตก
แล้วก็
ทีมมันเยอะด้วย
ชั้นตกชั้นถึงหกทีม
หกทีม
นะครับ
อ่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่แต่ละทีมผมก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆเลยว่าจะเอายังไงกับทีมตัวเองกันต่อไป
ครับ อืม
อ่ะมาพูดถึงเกมสุดสัปดาห์นี้ดีกว่าปตท
เจอกับปตทระยอง
ครับผม
นัดที่ผ่านมานี่ปตทก็ชนะแบบผืดขึ้นคอมกันนะ
อืม นะครับ
ผม
ชนะ
ผมว่าตัวหนึ่งที่มีปัญหาก็คือผมเพิ่งไปเห็นข้อมูลมาเขาบอกว่าออตตาร่าตัวเก่งของเขาเนี่ยตัวที่ตัวจี๊ด
อืม
หมายเลขสองนี่แหละนะฮะ
ของเขาเลย อ่า หมายเลขสองเป็นปีกอ่ะ
ครับ
ก็ปวดเราได้ทุกปีเหมือนกันนะที่เจอกับเรา
ใช่ ปีนี้แหละ ยุค สองพันสิบสาม ก็
ใช่ครับ
บอลถ้วยนะฮะ
<laughs> อ่า
อ่า
ยิงช่วงทดเจ็บ
นี่
อ่าฮะ
เจ็บใจกันไป
อ่ะปีนี้สามนัดแรกเขายังไม่ได้ลงสนามนะ
ครับ ออตรา
ครับ
หายเจ็บกลับมา
อืม
อืมก็ไปเดิมกับภูเก็ตไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อ่ะต้องมาดูว่าฟอร์มจะเหมือนเดิมเหมือนที่เราเจอเรานะฮะ
อ่า
ครับแต่ก็เป็นตัวความหวังของปตทอยู่นะ
ก็ อ่าใน
เป็นตัวความหวังของปตทเขาอยู่
ในขณะเดียวกันของเราเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่าซิลล่าจะกลับมาจากแอฟริกาหรือยัง
ครับผม
เพราะว่าเขาเดินทางกลับบ้านไปนัดที่แล้วนะฮะนัดนี้อืมก็ถ้ากลับมาจะทำให้เกมของเราแน่นขึ้น
อ่ามารยาทดีมีมาบอกใน
ครับ
Facebook ด้วย
อ่
อ่า
บอกว่าซิลล่า
า
go back
อ่าแล้วคุณมองด้วย
อ่า
นะฮะ
ปัญหาจากนัดที่แล้วนี่
ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
เกิดจากซิลล่าเนี่ยครับผมว่าซิลล่ามีภารกิจที่จะต้องไปทำเนี่ยจึงทำให้สามเหลี่ยมไดมอนด์ของเรา
อืม
อืม
หาย
มี ความถ่วงดุลไม่ค่อยไม่ค่อย balance เท่าไหร่
คือ ไม่มีความสมดุล
อ่ะ
นะฮะ
ครับ
อธิบายกันนิดนึงสามเหลี่ยมไดมอนด์ก็คือบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ
ครับ
ครับ
อืม
ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมสำคัญที่ทุกทีมต้องรักษาเอาไว้เพื่อที่จะเรียกว่าถ้าตรงนี้เหนียวอ่ะเกมก็จะเหนียวทั้งเกม
ซึ่งของเราจะมีซิลล่า
อ่า
ลาธานแล้วก็อาริปาจิ
อ่า อ่า
อืม
ครับสามคนนี้ถ้าอยู่ร่วมกันผมถือว่าเกมรับเราดีมาก
ครับ
คือสามารถผลัดเปลี่ยนเป็นเกมรุกได้ดีด้วย
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเขาจะสามารถมีการถ่ายถ่ายโอนถ่ายโอนบอลออกซ้ายออกขวาหรือว่าขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว
ที่สำคัญขยันทุกคนด้วย
อ่
อ่า
นะฮะ
าครับกัดไม่ปล่อย
ใช่
อ่าพอมีการเสียไปสักตัวนึงมันจะเสียสมดุล
อ่ามันเสียสมดุล
ครับ
อ่า
แล้วอีกอย่างพอเราเสียสามหนึ่ง
อืม
อืม
เราเราไล่เราเราเปลี่ยนเอาอาริฟออก
อืม
อืม
เพื่อเพิ่มอ่ามุมอ่าเกมลุกมิติในเอ่อมิติในเกมลุกครับ
เกมรุกมิติในเกมรุก
ครับ
อ่าทำให้เกมรับเราก็ด้อยลงมาอีกนิดนึง
อืม
อืม
อ่าโด
แต่มันก็ต้องแลกแลกมานะ
ครับเป็นการแลกเป็นการสู้ไงฮะเป็นการสู้ทำ
ครับ ใช่ฮะ คือคือถ้าไม่แลกนี่ก็โอกาสสามแต้มก็ใช่ปิดประตูแพ้อ่า
เราแพ้อย่างเดียวอ่า
ก็
เปิดประตูแพ้เลยแหละ
อ่า
อ่า
นะฮะ
ก็บอกได้เป็นเหมือนการดวลอ่ะก็คือถ้าเราบุกเข้าไปแล้วยิงไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมีผลเสียแต่ถ้าไม่บุกเลย
ก็ไม่ได้เลยล่ะ
ก็ปิดประตูอ่ะปิดประตูชนะดังนั้นยังมีการแลกกัน
ครับ อืม
ครับ
มีการทุ่มเทกันคิดว่าเกมเป็นยังไงวันอาทิตย์หรือวันเสาร์เนี่ย
ใช่
ผมว่าเจอภูเก็ตเจอปตทเนี่ยมีการใส่กันเต็มอยู่แล้วแหละนะฮะ
มันแน่ๆภูเก็ตแล้วอีกอย่างภูเก็ตเล่นในบ้านไม่
อืม
ครับ
เคยยอมใครอยู่แล้ว
อืม
อ่าถูก
เป็นการชำระแค้นบอลถ้วย
ใช่ครับแล้วก็ปีนี้น่าสนใจที่ว่าแดนกลางภูเก็ตดีขึ้นแน่นขึ้น
ครับ อืม
ครับจังหวะสวนกลับก็ทำได้ดี
ปี อ่าปีที่มันผ่านมาก็คือหลายคนจะมองเห็นว่าแดนกลางเราอาจจะด้อยกว่าเขาเยอะมากทีเดียว
เราจะไม่เห็นแถวสองสักเท่าไหร่ปีนี้แถวสองเราจะมาบ่อย
อ่า
อ่านะฮะอ่าปฏิพัฒน์อามะพันเตเนี่ย
มาบ่อยแล้วก็ อ่า
อ่าอามาตันตรี
<laughs> แล้วก็มีเกมมีมีเกมที่ค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นมีทั้งริมเส้นมีทั้งเจาะตรงกลางแล้วก็โยนเข้าไป
ครับ อืม
ครับ
อ่าซึ่งมีมิติที่แตกต่างจากเดิม
ครับ
ครับ
อ่าคู่แข่งถ้าจะมองภูเก็ตด้วยสายตาเดิมๆก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ครับ
ยกเว้นทีมที่ค่อนข้างจะมีความคึกคักหรือว่าอาจจะมีโชคช่วยเรื่องของการประตูทำประตูนิดนึง
ครับ
เรามองถึงไฮไลท์ที่เรามองหน่อยว่าเราเสียประตูจากตรงไหนเยอะ
อ่าถ้าเท่าที่ดูนี่มาจากทางแบ็คซะส่วนมากนะนะครับ
ส่วนใหญ่ นะฮะจากหลายๆลูกก็เกิดจากการ
เป็นการตบเข้ากลาง
เกิดจากการที่แดนกลางเราไม่แน่นพอ
อืม
อืม
อ่าทำให้เราเสีย balance ในแดนกลางไปเลยทำให้เขาเปิดออกริมเส้นได้
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ตรงนั้นพอเปิดเข้ามาแล้วก็ตบกลับเข้ามาเนี่ย
ครับ
ครับ
แดนกลางก็ไล่กลับมาไม่ทัน
อ่า
อืม
ใช่ครับ
อ่าก็เลยมีปัญหากันนิดหน่อยซึ่งตรงนี้คิดว่า
โค้ชก็มองเห็นแล้วล่ะ
ใช่
อืม
ครับ
คือไฮไลท์ถ้าบอกง่ายๆถ้าคุณมองเห็นเนี่ยโค้ชก็ต้องนั่งมองอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
อ่า
โค้ชโค้ชก็ต้องเก่งกว่าเราอยู่แล้ว <laughs> ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะสามารถแก้โจทย์ตรงนี้ได้ดีมากน้อยขนาดไหนในขณะเดียวกันผมว่าปตทเขาก็เห็นนะ
ครับ เขาก็ต้องเห็น
อ่าแล้วปตทจะสามารถย้ำโจทย์ตรงนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีการพลิกผันมุมมองผมว่าเป็นการสู้กับโค้ชสองคนที่สนุกสนานมาก
อืม ครับผม
อ่าเดี๋ยวรอ
ซึ่งเราก็มองเห็นว่าปตทก็ยังด้อยในแผงหลังอยู่เหมือนกันนะเท่าที่
อืม
อ่า
ผมถ่ายดูถ่ายทอดสดอยู่ก็ปตท
นี่เป็นเกมวัดความคมของกองหน้ากันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
มี
นะฮะ
ทีนี้
รอยรั่วมีรอยรั่ว
ดูว่าใครเชื่อมเกมดีกว่ากัน
ครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูกันนะฮะเกมแดนกลางอย่าลืมกันไปสนามสุรกุลย้ำอีกทีนึงนะฮะหนึ่งทุ่มตรงนะครับไม่ใช่หกโมงครึ่ง
ครับ
ฮะไปนั่งเกอร์กันหลายคนแล้ว
ไปนั่งเจอกันหลายคนหลายคนโทรมาถามเลย
ครับ
โทรมาถามพวกเราเลยเฮ้ยบอลวันนี้เตะหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นนักบอลวอร์ม
นะ
<laughs> นะเขา
นักบอลจะลงมาหกโมงกว่าๆนะฮะ
หกโมงกว่าๆนะครับอย่าไปผิดเวลาไม่งั้นคุณก็นั่งร้อนเปล่าๆนะฮะเขาแข่งกันดึกขึ้นให้นั่งเย็นลง
ครับ อืม ครับ
อ่ะก็สบายใจกันไปนะฮะเดี๋ยวมารอดูกันหลังจากเกมปตทว่าภูเก็ตของเราจะเป็นยังไงแล้วตารางคะแนนจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนทีมไหนจะขึ้นนำทีมไหนจะอยู่ท้ายซอยนะ
ครับ
ติดตามดูกัน
อืม
ครับ
อ่ะสำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ